ฟุตบอลเอฟเอคัพรอบ 4 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา เป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดจากแชมเปี้ยนชิพรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหัวตารางจากพรีเมียร์ลีก คู่นี้ทีมใดชนะจะเข้าไปเล่นในรอบ 5 รับการมาเยือนของไบรตันช่วงวันที่ 8 ถึง 11 กุมภาพันธ์นี้ณสนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมเปิดจากครึ่งแรกนาทีที่ 3 เลสเตอร์ทีมเยือนได้ทักทายก่อนเซนกึตอุนแดอัดด้วยซ้ายมุมแคบแต่ยังไปติดเซฟของลุคแดเนียล จากนั้นนาทีที่ 6 กลายเป็นเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดที่ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 อย่างรวดเร็วหลังบอลจากลูกเตะมุมทางด้านขวาเปิดมาเสาแรกมาคุดฟอร์ดขึ้นโขกไปฉลับนอร์มาลิดเปนดี้อยู่ในกรอบไม่ถึง 3 หลาก่อนที่มาร์โซเรนเซนแนวรับเจ้าบ้านจะโฉบมาจิ้มด้วยขวาผ่านตัวแดนนี่วอร์ดเข้าไป หลังเสียประตูเลสเตอร์พยายามบุกอย่างหนักเพื่อทวงประตูตีเสมอนาทีที่ 10 อาโยเซ่เปเรสซัดด้วยขวาไปติดบล็อก ถัดมาอีก 2 นาทีฮาเวบานรับลูกจ่ายของลูกโทมัสแต่ยังซัดไปติดบล็อกอีก นาทีที่ 21 อาโยเซ่เปเรสเรียกฟรีคิกได้นอกกรอบเจมส์เมดิสันปั่นออกไปแบบได้เสียว นาทีที่ 34 ทีเด็ดที่ขาดของเบรนท์ฟอร์ดทำให้ได้ลุ้นกว่าและเกือบทิ้งห่างจากบอลคอร์เนอร์ด้านขวาวิตาลียาเนลเปิดลึกมาเสาไกลให้กับทาริกโฟซูแปด้วยขวาแต่ยังโดนแดนนี่วอร์ดปัดออกหลังไปได้ ท้ายเกมนาทีที่ 44 สกอร์เจ้าบ้านเกือบได้เม็ดที่ 2 นำห่างหลังได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษซามานกอดอสวิ่งมาปั่นข้ามกำแพงบอลเกือบมุดใต้คานแต่แดนนี่วอร์ดปัดข้ามคานออกหลังบุดวิด จบครึ่งแรกเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำเลสเตอร์ซิตี้1-0 ครึ่งหลังเขี่ยบอลมาได้แค่นาทีเดียวนาทีที่ 46 เลสเตอร์มาไล่ตีเสมอ 1-1 สำเร็จจากจังหวะที่แข้งเจ้าถิ่นทำเสียบอลโดนเจมส์เมดิสันเลี้ยงจี้หน้ากรอบก่อนดีดออกขวาให้กับซิคิซุนแดวิ่งมาปั่นด้วยซ้ายหนีมือในด่านเจ้าถิ่นเข้าไปอย่างสุดสวย นาทีที่ 50 เลสเตอร์เกือบพลิกแซงขึ้นนำอาโยเซ่เปเรสกดด้วยขวาเต็มข้อบอลพุ่งไปตรงตัวลุกแดเนียนปัดออกหลังไปได้ นาทีถัดมาเลสเตอร์มาได้ลูกจุดโทษเมื่อทาริกโฟซูไปดึงยูริเตลมองในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษทันทีก่อนที่เตลมองจะลุกขึ้นมาสังหารเข้าไปไม่พลาดเลสเตอร์บุกมานำเบรนท์ฟอร์ด2-1 นาทีที่ 63 เลสเตอร์ทิ้งโอกาสนำห่างเตลมองตักบอลโด่งข้ามแนวรับให้กับริคาโดเปเรราควบไปถึงเส้นหลังและปาดเข้ากลางมาให้อุนแดวิ่งมาแปด้วยซ้ายเหินข้ามคานออกหลังอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 71 บอลจากอุนแดแทงออกซ้ายให้กับฮาเวบานซัดไปติดเซฟของลุคเดเนียลก่อนมาเข้าทางเจเบดิสันตามซ้ำเข้าไปไม่พลาดเลสเตอร์บุกมานำห่าง 3-1 ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีสกอร์เพิ่มจบเกมเลสเตอร์ซิตี้โชว์ฟอร์มโหดในครึ่งหลังแซงพลิกกลับมาเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 5 ต่อไปโดยจะกลับไปเล่นที่ King Power Stadium รับการมาเยือนของไบรตันในวันที่ 8 ถึง 11 กุมภาพันธ์นี้ เดอะมิเรอร์รายงานว่าบอร์ดบริหารเชลซีได้วางตัวเบรนแดน ร็อดเจอร์โค้ชที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นว่าที่กุนซือใหม่ของเชลซีในกรณีที่ปลดแฟรงค์ลัมพาร์ดออกจากตำแหน่งหลังจากที่ลัมพาร์ดทำทีมได้ไม่ดีในหลายนัดหลังของพรีเมียร์ลีกโดยแพ้ 5 จาก 8 นัดหลังสุดล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับเลสเตอร์ 0-2 ล่วงไปอยู่อันดับที่ 9 ของตารางอย่างไรก็ตามร็อดเจอร์ไม่สนใจที่จะเปลี่ยนงานใหม่ในตอนนี้เพราะยังสนุกกับการทำงานกับเลสเตอร์ที่มีลุ้นไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีก10 การย้ายทีมโลกตะลึงแห่งวงการลูกหนัง 1. สตีเวน คอลเกอร์จากลิเวอร์พูล เซ็นสัญญาเป็นตัวสำรองฉุกเฉินสำหรับกองหลังที่ได้รับบาดเจ็บอย่างมาร์ติน สเคอร์เทลและเดยัน รัฟเรนสตีเฟน คอลเกอร์ถูกนำตัวมายังถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมปี 2016 และสร้างความประหลาดใจให้กับใครหลายคน เจอร์เกน คล็อปได้ตัดสินใจแปลกๆโดยการใช้งานคอลเกอร์ในแนวรุกมากกว่า1ครั้งและการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าเมื่อปากหลังรายนี้เป็นคนที่ได้ครองบอลในกรอบเขตโทษของนอริชซิตี้ก่อนยิงไปติดบล็อกและผู้เล่นนอริชเข้ามาสกัดเข้าทางอาดัมลาลาน่าวอลเล่กดลงพื้นตุงตะข่ายช่วยให้หงแดงเฉือนชนะนกขมิ้นไป 5-4 แบบสุดดราม่าที่แคโรโรด ทางนี้แข้งวัย 29 ปีลงเล่นให้ลิเวอร์พูลเพียง 4 ครั้งก่อนกลับไปที่สโมสรแม่อย่างควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 2. โซแคมเบลจากนอร์ทเคาน์ตี้ ถือเป็นหนึ่งในนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ของพรีเมียร์ลีกดังนั้นการตัดสินใจที่น่าสงสัยของโซแคมเบลในการเข้าร่วมทีมแห่งลีกทูอย่างนอร์ทเคาน์ตี้เมื่อสิงหาคมปี 2009 จะไม่มีวันถูกลืมเลือนอย่างแน่นอน แคมเบลซึ่งเคยเล่นอยู่แต่ในลีกสูงสุดเท่านั้นก่อนย้ายทีมในครั้งนี้จดปากกาเซ็นสัญญา 5 ปีกับแม็กพายแห่งเมืองนอตติงแฮม ก่อนจะย้ายออกจากสโมสร 3 วันหลังได้ประเดิมลงแข่งให้กับทีม อดีตปากหลังอาร์เซนอลยอมรับในภายหลังว่าการย้ายครั้งนี้เป็นความผิดพลาดโดยเรียกตัวเองว่าคนโง่เพราะสโมสรไม่สามารถดึงนักเตะระดับดาวดังมาร่วมทีมได้ตามสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเขานั่นเอง 3. โอเดียน อิกาโลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่ออิกาโลย้ายจากพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2017 มีเพียงไม่กี่คนที่คิดว่าเขาจะกลับมา กองหน้าไนจีเรียย้ายมาโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วเรียกได้ว่าเป็นการย้ายทีมในยุคของโอเลกุน่าโซชาที่ทำให้ใครหลายคนประหลาดใจไปตามๆกันอย่างไรก็ตามกองหน้าวัย 31 ปีทำได้เกินความคาดหมายด้วยการทำไป 5 ประตูจากการลงสนาม 19 นัดและเนื่องจากโควิด -19 ทำให้แมนยูไนเต็ดขยายสัญญายืมตัวอดีตกองหน้าวัตฟอร์ดไปจนถึง 30 มกราคม 2021 4. คาร์ลอส เตเวสและฮาเวียร์ มัสเคลาโนจากเวสต์แฮม โลกฟุตบอลต่างตกตะลึงไปตามๆกันเมื่อดูโออาร์เจนไตน์อนาคตไกลอย่างคาร์ลอส เตเวสและฮาเวียร์ มัสเชลาโนเซ็นสัญญากับเวสต์แฮมโดยย้ายมาจากโครินเทียนทีมของบราซิลไม่นานนักหลังจากฟุตบอลโลก 2006 จบลง ต่อมาปรากฏว่าทั้งคู่เป็นนักเตะของบุคคลที่ 3 ส่งผลให้ขุนค้อนรับค่าปรับ 5.5 ล้านปอนด์ มัสเชลาโนย้ายออกจากทีมเมื่อเดือนมกราคมปี 2007 เพื่อเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลส่วนเตเวสเล่นให้กับทีมต่อจนจบฤดูกาลและ 7 ประตูในลีกของเขาช่วยให้เวสต์แฮมอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไป 5. จูริโอ เซซ่าจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ การซื้อขายนักเตะของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เมื่อฤดูกาล 2012-2013 เป็นที่น่าจับตามองของใครหลายคน เมื่อจูริโอ เซซ่าเดินทางมาจากอินเตอร์มิลานพร้อมแชมป์เซเรียอา 5 สมัย และเหรียญแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก1เหรียญการันตีความสามารถ ยิ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับกองเชียร์รอบตันโรดเป็นเท่าตัว มือกาวบราซิลยอมรับว่าเขามีความฝันที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับสโมสรในลอนดอนแห่งนี้ แต่ปรากฏว่าพวกเขากลับจบอันดับบ๊วยในตารางในฤดูกาลนั้น และตกชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพในที่สุด 6. เจเจ โอโคชา และเฟอร์นันโด เอโร จากโบตันวอนเดอเรอร์ การได้ตัวเจเจ โอโคชา และเฟอร์นันโด เอโรมาร่วมทีมของโบตันวอนเดอเรอร์นั้นน่าประทับใจไม่แพ้กัน โอโคชาย้ายมาจากแปแชร์ ส่วนเอโรย้ายมาพร้อมประสบการณ์มากมายที่ได้รับตอนค้าแข่งกับเรอัลมาดริดซึ่งก็รวมถึง 5 แชมป์ลีกและ 3 แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เอโรใช้เวลาเพียง1ฤดูกาลที่โบตัน ส่วนโอโคชาเป็นขวัญใจของแฟนๆ หลังจากค้าแข้งนานถึง 4 ปี 7. เอ็ดการ์ ดาวิดจากคริสตัลพาเลซและบาร์เน็ต เอ็ดการ์ ดาวิดเคยค้าแข้งกับสโมสรใหญ่ในยุโรปก่อนที่จะเซ็นสัญญากับคริสตัลพาเลซและต่อมาก็เป็นบาร์เน็ตหลังเส้นทางค้าแข้งที่ประสบความสำเร็จเจ้าตัวก็ปฏิเสธที่จะแขวนสตั๊ด โดยกองกลางชาวดัตช์รายนี้เลือกจะเซ็นสัญญาแบบจ่ายเงินตามจำนวนนัดที่ลงสนามให้กับพาเลซก่อนที่จะกลายเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมของบาร์เน็ตทีมแห่งลีกทูในอีก 2 ปีต่อมา โดยการเคลื่อนไหวทั้ง2ครั้งนั้นถือว่าค่อนข้างสั้นแม้ดาวิดจะชี้แจงว่าช่วงเวลาของเขาที่พาเลซนั้นถือเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาก็ตาม 8. โบยัน เคอร์กิสจากสโต๊กซิตี้ เคยโดนเปรียบเทียบกับเลโอเนล เมสซี่ในสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับบาร์เซโลนาก่อนย้ายไปยังสโต๊กเป็นเรื่องที่โบยันไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นแข้งวัย 30 ปีล้มเหลวในการสถาปนาตัวเองกับยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างแท้จริงและย้ายออกจากลาลิก้ามาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2014 โบยันค้าแข้งอยู่กับช่างปั้นหม้อ 5 ปีก่อนย้ายออกไปโดยทำความยินยอมร่วมกันในปี 2019 อันดับ 9 เอสเตบัน กัมบิอาโซจากเลสเตอร์ซิตี้ การตัดสินใจของเอสเตบัน กัมบิอาโซกองกลางตัวเก่งของอินเตอร์มิลานในการมาร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้เป็นเรื่องลึกลับสำหรับใครหลายคน กัมบิอาโซประสบความสำเร็จอย่างมากในกัลโช่เซเรียอาแต่มาเซ็นสัญญากับจิ้งจอกสยามที่เพิ่งได้รับการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก กัมบิอาโซใช้เวลาหนึ่งฤดูกาลที่ King Power Stadium ช่วยทีมรอดพ้นจากการตกชั้น และในฤดูกาลต่อมาเลสเตอร์ก็ช็อกโลกด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 10 แอนดี้ โรเนเกนจากลิเวอร์พูล หลังจากใช้เวลาในการค้าแข้งในแชมเปี้ยนชิพ จู่ๆก็เหมือนแอนดี้ เลเนเกอร์ขุดเจอทองโดยการย้ายไปลิเวอร์พูลอย่างไม่น่าเป็นไปได้ หงแดงจำเป็นต้องลงตลาดนักเตะหลังอาริสันเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บ และการย้ายออกไปของซิมงเมโยเล่ทำให้นักเตะฟรีเอเย่นอย่างเรเนเกนได้เข้ามาร่วมทีมเพื่อช่วยแก้วิกฤตผู้รักษาประตู นอกจากเขาแล้วยังมีอาเรียนที่ถูกใช้งานในช่วงที่มือเก่าหมายเลขหนึ่งไม่อยู่ โรเนเกนไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นัดเดียวให้กับสโมสร แต่ได้รับเหรียญรางวัลจากความสำเร็จของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ